สถานี Banpong สถานี Banpong รถถังมีความประสงค์จะขึ้นลงที่ Banpong ตรวจสอบสิ่งของสำรองท่านนำติดตัวมาขึ้นลงให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับรถจอดเทียบชานชาลาใช่ไหมครับรถ ในทางธรรมดาขบวนที่สองหกหนึ่งนะครับต้นทาง กรุงเทพขึ้นไปทางสถานีหัวหินครับ ขบวนที่สองหกหนึ่งนะครับออกจากสถานี Banpong ไปแล้วจะอยู่รับส่งผู้โดยสารสถานี นครชุมพรตาคตโพธารามเป็นสถานีลำดับต่อไปครับ